สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะนาย Among Us ครับรอบนี้ผมจะสวมบทบาทเป็นพี่บ่าวด้วยนะโอ้ยเพื่ออะยังไม่ได้ทำทำอะไรเลย อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้ไรนะพันพลื้นะกำลังโอ้ อู้เป็นพี่แล้วเป็นพี่ก็ทำคอมพิวเตอร์เนาะผมมาตายเพราะไอ้นี่แหละเออ
ลุงน้องเห็นล่าสุดอยู่กับพี่การ์ดอะ
พี่อะตอนเจอชิบะใช่ไหมชิบะเดินไปไหนไม่รู้พี่ลงมาข้างล่างพี่จะไปห้องไฟฟ้าแต่พี่ไม่มี quest ห้องไฟฟ้าพี่ลงมาข้างล่าง
นี่มันรสชาติของคนโกหกทั้งเพ
แต่ตอนแรกอะเห็นพี่โจกับพี่กัดอะวิ่งมาด้วยกันแล้วผมก็มาเจอพอดี
ว่าง่ายคือไอ้วัดสันคนเนี้ยมันเป็นตัวโกงอีกคนนึงน่ะไม่รู้ โอ้นี่มันวิลลี่ <laughs> เป็นผีก็ต้องทำภารกิจเอเป็นผีก็ต้องทำภารกิจ NomSod จะเป็นไหมเนอะไม่น่าเป็นแน่นอน อะ
สวย
อีเซโนเซ
เจอนั่นใครอ่ะเจสันเหรอ
อ้าว imposter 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 สิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องรีบไปทำภารกิจก่อนเฮ้ยมันหุดหิดหัวใจจริงๆอยากจะเป็นแต่ไม่ได้เป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอ้าเสียวนี่สินะที่เขาเรียกว่า paranoid เพราะเราไอการที่คิดเองเออเองเนี่ยว่าจะมีฆาตกรมาฆ่าเรามันก็เจ็บพอๆกับคิดเองเออเองว่าเธอรักเรา เอ้ยแปลกจริงๆปกติเวลานี้มันจะมีคนตายแต่ไม่น่ามีคนตายอย่างนั้นหรือเออ นั่นไง
ใครคือใครคือบอย ฮัลโหล มีตัวตนปะเนี่ยไอ้บ้า
เอ้าจู่ๆไมค์ก็ดับ
ไม่ต้องมันไม่ใช่ข้ออ้างที่พูดชั้นศาลฆ่าเองทำเองรีบเนี่ยเอาเหรอ อ๋อโอเค
อ่าอยู่หน้าห้อง Security กับ Reactor ครับอยู่ระหว่างตรงกลางเลย
ทางเดินใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ถ้าจำความได้ตอนนั้น ข้าพเจ้าอยู่ไหน ผมอ่ะไปทำลายนิ้วมือปริ้นเสร็จปุ๊บ
ปริ้นเสร็จนี่คือเจ้าชายใช่ไหมฮะ
เจ้าหญิง
จับอีเวกัสโปก่อนเลย
ผมอ่ะผมอ่ะผมมาเดินผ่านลุงนะผมเห็นลุง
เดี๋ยว เดี๋ยว คือเจอศพตรงไหนนะฮะ
เอ่อ
อ่าหน้าห้อง Security กับหน้าห้อง Reactor ครับอยู่ระหว่างทางตรงกลางเลย
ถ้าถ้าบอกว่าเขาอาจจะกินปุ๊บแล้วรีบกดโหวตทันทีเลย
น้องอ่ะนึกว่าไอซ์เป็นแล้วไอซ์อ่ะเดินตามน้องมาตลอดเลยน้องก็เลยหนีขึ้นมาทาง med bay แล้วก็วิ่งลงมา
แล้วสรุปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่นี้
เอาคนคนญี่ปุ่นอะไรนะครับเมื่อกี้คุณอะไรจะกล่าวหาอะไรผมนะครับ
ผมบอกว่าผมมาเห็นคุณไป ยืนอยู่ตรงในห้อง cafeteria ผม
คุณให้การเนี่ยคุณให้การนี้คุณปรักปรำผมนะครับ
ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนทำฆ่าเลย
อ๋อหลักฐานไม่เพียงพอครับ ระหว่างทำเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยมันเสียวมัน paranoid อีกแล้วเข้าไปเร็วๆมัน paranoid อีกแล้วมันน่ากลัวเว้ยน่ากลัวมันน่ากลัวมันน่ากลัว
สีชมพูนี่คือใครครับ
แต่ผมเห็นนะคุณอ่ะผมเห็นนะเมื่อกี้เต็มๆเลยนะ
เห็นอะไรเห็นอะไรพูดมาเลย
มันไม่เนียนนะผมเห็นคุณไปฆ่าเขาน่ะ
มุสาวาทาเวรมณี
แล้วคุณก็กด report ทันทีเลยนะ
เมื่อกี้ก่อนจะพูดอะไรอ่ะเช็ดปากให้เรียบร้อยก่อนนะครับเลือดเต็มปากเลยนะเนี่ย
ผมใช้มีด
เดี๋ยว
เอาเอา เอา
ตอนนั้นไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะคุณเห็นว่าเป็นแผลที่คุณรู้ว่ามันใช้ปากงั้นก็คุณแน่นอน
เฮ้ยแต่คนที่ฆ่าไอ้บากก็มีคนที่เกี่ยวข้องก็คือเอล
เอล
ไอ้นี่เขาเป็นแฟนคุณเลยนะคุณไม่เสียใจเศร้าโศกแต่คุณกลับแต่คุณใช้น้ำเสียงที่คุณดีใจเหมือนคุณได้ฆ่าเขาน่ะ
เฮ้ not me
เอามีใครให้ความเพิ่มไหมครับห้าสิบวิ
ผมเชื่อคนญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าผมอยู่กับเขาตลอดเลยค่ะ
เอาเอาจะครับหรือจะขาวะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่าจะครับหรือจะขาเอาไง
ครับ
ตอนนี้ถ้าผมตายโหวตสีชมพูกับสีฟ้าเลยนะ
เฮ้ยมันคลุมเครือจริงๆ เอารูดบัตรรูดบัตรรูดบัตรแวบเอาหูยเออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค
วิลลี่
อะอะไร
แก
ผมอยู่กับเออสิบสาม
แต่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันกับเวกัสโปอ่ะ
ผมเดินออกมานานแล้วนะแยกมาตั้งนานแล้วด้วย
แต่คนญี่ปุ่นอ่ะชาโร่เป็น impostor เขาออกมาจากห้อง cafeteria คนสุดท้าย
คุณมีอะไรจะพูดไหมล่ะคุณจิพุ่งอ่ะ
แล้วแต่พวกกูเลยผมบอดี้สุด ผมบอดี้สุด
ผมบริสุทธิ์น่ะบริสุทธิ์ไหนนะบริสุทธิ์น่ะ ฮะบริสุทธิ์อยู่ไหนบริสุทธิ์น่ะ crewmate อีกแกโอ้ยวันนี้ทำไมมัน crewmate อย่างเดียวเลยวะ ปาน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  ไอ้ Google นี่มันแปลกๆเว้ย ทำไมมันตามผมมาวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลุงพีครับ
ตามมาทำไม
เออที่ cafeteria นี่
ก็ผมทำทำนี่ผมอยู่กับคุณคุณก็ตามมาผมตลอดนะผมจะฆ่าใครได้เรา
ผมแกอยากถามเฉยๆว่า cafeteria นะถ้าลุงทำอะไรนี่
cafeteria เหรอ
อันสองก็ได้ครับที่
อ่าอันสองเชื่อมไฟเชื่อมโยงไฟแล้วก็รูดการ์ด
ไอของแบบนี้มันใช้ยืนยันอะไรได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินเดินตามผมมาอย่างเงี้ยคุณใส่ลายป้ายสีแล้วแสดงว่า
ลุงเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่เอาไว้ดาวน์โหลดแต่ลุงบอกจำไม่ได้แต่อันที่สองที่ลุงไปยืนมันถูกต้อง
เอางี้แกไม่ใช่คนแจ้ง objection ฟังอีดอทมีก่อน
ก็เจอศพอยู่ตรงห้องทำไฟค่ะ
เอางี้คุณบ่นผมไม่ได้เดี๋ยวคลิปออกอะคุณจะเสียใจ ที่คุณใส่ลายป้ายสี ระหว่างเนี่ย รอผมเสร็จแล้วฆ่าผมเนี่ย เออ
ไม่ใช่แล้วผมว่า
ยังไงครับเจอศพตรงไหนครับ
ปฏิกรณ์ครับสีอะไรไม่รู้ว่าสีเข้ม
ๆอ้าวเวกัสโปชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมโทษผมอ่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมผมโหวต not me แล้ว not me ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดเป็นเวกัสโปล่ะ
ก็ก็เดี๋ยวโหวตผมต่อก็ได้ไปเนี่ย win win ทั้งคู่
เพราะว่าสีน้ำตาลเพราะว่าสีดำเพิ่งแบบเพิ่งวิ่งออกไปสดๆอ่ะ
ผมก็บอกไปแล้วลุง not me
คุณจะเสียใจครับผม
ตอนนี้ฆาตกรกำลังหาเหยื่ออยู่แน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูแมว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 วิ่งมาหูแมววิ่งมาหูแมววิ่งมาหูแมววิ่งมาไอเวกัสโป
お前はもう死んでいる。何？
ก็ก็เดี๋ยวโหวตผมต่อก็ได้ไปเนี่ย win win ทั้งคู่
โดนตันหน้าเลย เออรอบนี้ขอให้ได้เป็นเธอขอให้ได้เป็นเธอ เออโอ้ด่านนี้มาถึงไฟก็ดับเลยเหรอ มันไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอนั่นเออ
สีแดงสีแดงอยู่ด้านล่างอยู่กับเวกัสโปรเวกัสโปร
สีแดงตายแล้ว
สีแดงยังไม่ตาย
สีแดงตายแล้วไม่เห็นเหรอ
สีแดงอะอยู่กับเวกัสโปรสีแดงหมุนวาล์วน้ำอยู่
แต่รู้ว่าสีชมพู
สีชมพูชื่อสีแดง
คนสีชมพูชื่อสีแดง
คือสีแดงเจอลุงพีใช่ไหม
ใช่
เออผมไม่รู้ไงเข้าใจไหม
คุณคุณไม่รู้
เออก็ผมไม่รู้อ่ะ
เข้าใจได้
โบสีแดงหรือสีสีชมพู
สีแดงไม่เป็นสีแดงตายแล้ว
จับขาหลอกทำไม
เอ้า เจอเฟอร์ดินานด์อยู่ตรงข้างนอกผมเช็คแอดมินแล้วมีคนอยู่ตรง laboratory แล้วมันก็ผุบผุบผุบ
บะอยู่แลบขวาล่างกับพี่อินฮะ
ขวาล่างเหรอแน่ใจเหรอฮ่าไม่น่าใช่แล้วล่ะ
ถามพี่อินต้องอยู่กับพี่อินน้องสองคน
ใช่ครับผมผมอยู่กับลุงพีครับตลอดเลยนะครับ
มิสกิอยู่ไหนครับ
อยู่ตอนแรกมาอยู่ไปขวาตลอดเลยแล้วเพิ่งลงมาตอนตอน
ตอน
ลุงอยู่
ฮะสวนกับใครนะครับ
ลุงไงสีเขียวใช่ไหมเหมือนมาจากห้องสมุดด้านล่างแล้วก็เหมือนขึ้นไปดูที่วจรด้านบน
อ่า ไม่น่าใช่แล้วนะครับ
ปวดหัว
แล้วใจผิด
ปวดหัวเลยอ่ะตอนนี้ตอน crewmate อย่างเดียวเลยไม่เป็น impostor สักตาเลยตาถ้าตานี้ไม่ได้เป็นจะปิดรายการแล้ว อ่ะเอาพอแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ crewmate ไม่ใช่ Among Us ถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้ด้วยครับครั้งหน้าเราจะได้เป็น impostor หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Brighter, we are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.